ยัง สวัสดีครับ ก็ง่ายจะใครล่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมามีเวลาตอนเย็นครับเราจะมาสอนอีก technique หนึ่งนะครับ คือ technique ที่เรียกว่า chop chop เดี๋ยวขอเวลาแต่งตัวหน่อยครับ แต่งตัวหน่อยครับต้อง ออกสื่อสาธารณะต้องแต่งตัวให้มันสุภาพหน่อยครับ เราออกสาธารณะเราต้องแต่งตัวให้มันดูดีหน่อย มีชาติตระกูล วันนี้ เราจะมาสอน technique ที่เรียกว่า ท่า chop กันนะครับก็คือ ท่าที่โรนัลโดใช้บ่อยนะครับหลักการดูง่ายๆครับนะครับโรนัลโดเลี้ยงมาครับนี่ครับปึ๊บนี่คือท่า chop อย่างนี้นะครับแล้วเราจะเพิ่มลูกเล่นเข้าไปก็จะกลายมี การ Akka chop แล้วก็การคลึงและ chop นะครับ จะดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูท่าปกติก่อนครับไปพุทธ ถ้า chop โดยปกตินี่เราจะใช้จังหวะในการตอนเลี้ยงหนีคู่ต่อสู้นะครับพอเท้าถนัดเขาตามมาเราก็จะ chop โดยแบบปกติ รถมาอย่ามานี้ คู่ตามมาคู่ตามมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใส่ถั่วนะครับ
นี่อย่างนี้ครับแล้วเราก็ไปนะครับรถมาเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ออกมาเลือกดูเลือกชมเลือกชิมกันก่อนได้นะครับวันนี้เรามีของอร่อยอร่อยมาบริการคุณพี่กันถึงหน้าบ้านเลยนะครับก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ย
ครับ
หลอดกุ้ยช่ายขนมจีบซาลาเปาบ้าจ่างมากันแล้
อันนี้คือ ถ้า chop โดยปกติก็คือเราจะใช้เท้าถนัดเราทำใช่ไหมครับแล้วมันจะไปเข้าเท้าที่ไม่ถนัดอย่างคนถนัดซ้ายเนี่ย
ว
ไปเข้าคนถนัดซ้ายครับเวลา chop มาคู่สู้ตามมาครับตามมา เลี้ยงบอลมาคู่สู้ตามมาครับปุ๊บเวลา chop ปุ๊บ มันจะไปเข้าเท้าไม่ถนัดถูกไหมครับ อันนี้มันคือหลักการธรรมดาแล้วแต่ตอนนี้ เราจะมาเพิ่มวิธี ที่ให้มันเข้าเท้าถนัดมันจะได้ง่าย ก็คือดูครับแต่รูปแบบอันนี้รูปแบบการใช้นี้จะเป็นสำหรับการอยู่กับที่และคู่ต่อสู้ คอยดูจังหวะเราคือแบบเราไม่ได้เคลื่อนหนีคู่ต่อสู้แล้วมา chop โดยเท้าถนัดอันนี้เราจะขึ้นด้วยเท้าไม่ถนัดก่อนก็คือการหลอกคู่ต่อสู้ไปแนวด้านข้างนะครับดู อ๋อคู่สู้อยู่นี้ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวหนึ่งโอเค เราเลี้ยงมาครับเจอคู่สู้อยู่หน้าครับทีนี้เราใช้การในแนวขนานนะครับ เราเจอคู่สู้คนถนัดซ้ายนะครับขึ้นด้วยซ้ายก่อนเลยนะครับเราขึ้นมาเขาตามมาปุ๊บ เราไปต่อเห็นไหมครับ ดูด้านอีกด้านข้าง เจอคู่สู้นะครับมือไปด้านข้างหลอกมาปุ๊บ chop นี่คนถนัดขวา ดูคนถนัดซ้ายคนถนัดซ้าย ลองขึ้นมาตามมา chop เห็นไหมครับแล้วก็จะเข้าเท้าถนัด อีกวิธีหนึ่งก็คือ เพิ่มจากการคลึงกลายเป็น Akka chop เหมือนกันก็ดูลักษณะการ Akka หรือการ flip flap chop นะครับก็เป็นอย่างนี้ครับใช้เท้าหนัก ครับเป็นอย่างนี้ครับ ดูคู่สู้เราก็หลอกครับหลอกไปหลอก ปึ๊บ เห็นไหมครับมาดู อีกด้านหนึ่งนะครับ ดูด้านหลัง ก็เป็น ข้ามมาอย่างนี้ เห็นไหมครับเราจะเพิ่มมามี2แบบก็คือ การคึงและ chop แล้วก็การ Akka และ chop มาดูกันวิธีทำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเริ่มแต่การ chop โดยปกตินะครับ ปกติก็คือง่ายๆหลายๆคนอาจจะทำกันได้ง่ายท่า chop ปกติ เริ่มท่า chop โดยปกติก่อนนะครับคนถนัดขวานี่ ก็เราเลี้ยงไปปกตินะครับเมื่อคนถนัดขวาเลี้ยงขวาไป เจอคู่สู้ตามมาใช่ไหมครับเราก็กระโดดด้านหน้า chop อย่างนี้ใช่ไหมครับ ครับดูด้านหลัง คนถนัดขวาเลี้ยงขวาไปเจอตามบางบอลคู่สู้ตามมากระโดด chop แค่นี้เอง รถหลังมาหลบมาก่อน
โอ้รถหลังมาอีกแล้ว
มองไม่ได้มองกล้องไว้ดิไปมองข้างๆมองกล้องทำไม
ดู
พอไปเลยก็ได้
สั้นๆครับวิธี chop นะครับนี่ครับ
ถอยหลังไปหน่อย
พอ
เวลาบอลมาครับเรายกขาแค่นี้นะครับยกขาไปด้านหน้า เลี้ยงบอลมายกขาไปด้านหน้าแล้ว chop บังบอลไว้ครับ คนถนัดซ้ายวิธี chop เลี้ยงบอลมา ครับยกลูกกระโดดยก chop แค่นี้ นะครับ อยู่ด้านหน้าคนถนัดซ้ายเลี้ยงบอลมาคู่สู้ตามมากระโดด นะครับ กระโดดยืนกระโดดยืนนะครับใครที่ยัง chop ธรรมดาไม่เป็นนะครับกระโดดตบ ยกบอลมาข้างหน้าครับให้ลอดไปด้านหลังครับ chop แค่นี้นะครับ คนถนัดขวาก็ chop แค่นี้นะครับ วันนี้มาถึงท่าต่อมาให้มันเข้าท่าคึงและ chop นะครับก็ใช้หลักการคึงง่ายๆเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับรถมาแล้ว รถมาเยอะจริงๆเลย เราก็จะใช้หลักการง่ายๆครับปกติถ้า chop ธรรมดาใช้เท้าถนัดขึ้นก่อนใช่ไหมครับแต่พอมาเป็นท่าคึงและ chop เนี่ยเราจะใช้เท้าไม่ถนัดขึ้นก่อน เดี๋ยวดูครับ แล้วคือมุดเราถนัดซ้ายครับ พูดผิด เราถนัดซ้ายเนี่ยเราก็ใช้ซ้ายคึงไปทางด้านขวามือเห็นไหมครับพอเราคึงมา แล้วก็เหมือนเดิมแค่นี้เองเพิ่มมือนี้ปุ๊บแล้วก็จะได้เปลี่ยนมาเข้าเท้าถนัดเราถูกไหมครับ คนถนัดซ้ายครับ คนถนัดซ้ายนะครับก็ใช้ซ้ายคึงไปทางด้านขวา เนาะ นี่นะครับคนถนัดขวา ใช้ขวาเนี่ยคึงไปทางด้านซ้ายก่อน แล้วใช้ซ้าย chop แทน มันก็จะมาเข้าเท้าถนัดเรา ครับ ส่วนท่า Akka ก็เหมือนกันครับ Akka chop หรือ flip flap chop ก็ คนถนัดซ้ายใช้ซ้าย flip flap นะครับ1 2พอมาปุ๊บก็ chop กลับไปครับมันก็เข้าเท้าซ้าย คนถนัดขวาก็ flip flap ด้วยเท้าขวาก่อน ขึ้นไปเท้าขวาก่อนครับ1 2พอตบไปครับตามมาก็ chop แค่นี้เองครับเห็นไหมครับเดี๋ยวมาดูรูปแบบการทำโดยปกติ เหยียบไปหน่อยเหยียบมานี่หน่อยเหยียบมานี่หน่อยติดรถติดรถ
ใกล้
เหยียบไม่ได้ตากล้องเหยียบไม่ได้เหยียบไปนี่เดี๋ยวกว้างติดรถ เข้ามาเดี๋ยวดูรูปแบบการ chop นะครับ มา มา แป๊กเอาใหม่ แป๊กแป๊ก เอาใหม่ เหยียบไปถอยก่อน เลี้ยงบอลมาสู้ตามมาเอาคืนมาปุ๊บ chop แค่นี้ มันแป๊กวะ เอาฝั่งนี้ใหม่ เอาขวาดีกว่าขึ้นมา นี่ครับขึ้นขวา เอาใหม่ ดีขึ้นขวาครับขึ้น chop แค่นี้เห็นไหมครับ ข้างแป๊บขึ้นแป๊บ ขึ้นแป๊บ แค่นี้ครับ
จับหัวถูหัวนู่นหัวนี่ไง
เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองให้นี่ทำไม่ทำได้ไหม
ทำไม่ได้
ไหนเลี้ยงขวามา เฮ้ยหนีก่อน
เฮ้ยลบ
หนีก่อนตัวเล็ก
เลี้ยวขวามาซ้ายกลับเหรอ
นั่นแหละ ชอบ
ทำไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยว
ขออีกที
ดู ขึ้นไปหน้าตรง
ปึ๊บ ปึ๊บ
เป็นอย่างนี้ครับเนี่ยดูด้านหลัง ดูทางนี้
ไม่สบาย
ปึ๊บ ปึ๊บ
แป๊ก
เนี่ยจริงมันก็ไม่ยากครับพยายาม เวลามันนี่ มันจะให้คลึงง่ายๆครับพยายามคลึงให้เป็นแนวหน้ากระดานนะครับมันจะง่ายกว่าพอคลึงไปหน้าแนวกระดานครับมันจะได้ตบง่ายกว่านะครับ
ตั้งไม่หรอครับ
ครับผม ทำได้ไหมลองดูลองดู นะคือให้เป็นแนวหน้ากระดานตรงๆนะครับเห็นไหมพอมาปุ๊บเขาตามมา เขาออกไปด้านข้างนะครับอย่าลากไปหาคู่ต่อสู้นะครับก็คือพยายามออกไปด้านข้างคือหลอกเหมือนเราจะไปด้านข้างครับพอเขาตามมาใช่ไหมครับเขาตามมาคู่ต่อสู้มาเราก็ chop หลอกแค่นี้ครับ ครับพอคือมาตามมาก็ chop หลอก นี่เป็นอีกวิธีการเพิ่มท่าไปเพื่อให้มันเข้าเท้าที่ถนัดแล้วนะครับกรณีนี้อย่างที่บอกว่าใช้กรณีที่คู่สู้หยุดมองเราแล้วเราต้องการจะหลอกไปด้านหนึ่งเพื่อให้กลับมาเข้าเท้าถนัด
ผมก็บอก
ครับแต่ถ้า chop ปกตินี่การท่า chop ปกติก็ใช้การเราเลี้ยงหนีไปเลยครับพอตามมาเราก็จะใช้ chop ไปมันก็จะไปอีกด้านหนึ่งซึ่งไม่ถนัด ยังไงคิดว่าก็ ท่านี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับลองเอาไปฝึกใช้กันดูนะครับคิดว่าไม่น่าจะยากนะครับทั้งรูปแบบปกติแล้วก็รูปแบบคลึงและ chop แล้วก็ Akka Chop นะครับขอบคุณครับ